โอ้โห อลังการจริงๆ เข้าไปนะครับ แล้วข้างในมันทำให้เห็นว่ามันเป็นโพรง สวัสดีครับ เสียงสะท้อนอดีตคลิปนี้พาคุณผู้ชมไปที่วัดเขาใหญ่ล่างแล้วก็บนศรีสัชนาลัย เราจะไปดูประเด็นที่มันสะท้อนความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับ ในสมัยพญาลิไทและก็ก่อนหน้านั้น วัดที่อยู่ติดกันอีกวัดหนึ่งคือวัดเขาใหญ่นะครับ หวังว่าเราจะไปถึงก่อนมืด มากับอาจารย์เอด้วยนะครับ วัดเขาใหญ่ล่าง โอ้โห อลังการจริงๆ ที่จริงชมวัดนอกเมือง น่าสนใจกว่าในเมืองอีกนะ วัดนี้มี วิหารอยู่นะครับ ก่อด้วย เสาแปดเหลี่ยม เสาสี่เหลี่ยม เสากลม ครบเลย แล้วก็ด้านหลังวิหาร จะมีเจดีย์ แต่ว่าเจดีย์มันใช้การก่อเหลื่อม มันก็เลยทำให้ลวดบัวมันคล้ายกับเป็นมาลัยเถาสามเส้น องค์ระฆังก็อ้วนเตี้ยป้อมมากเลยถ้าเทียบกับเมื่อครู่ มีเจดีย์ที่มุมทั้งสี่นะครับ แต่ว่ามันเหลือแต่ฐาน เจดีย์ประธานน่ะ ยังอยู่สมบูรณ์ แต่มันใช้การก่อเหลื่อม มันก็เลยทำให้มันเหมือนกับมาลัยเถาสามเส้น แล้วองค์ระฆังมันก็อ้วนเตี้ยป้อมกลมๆ นึกถึงวัดมเหยงอะครับ ที่วัดเขาใหญ่ล่างเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นเจดีย์แบบอ้วนเตี้ยป้อม แล้วมันใช้การก่อเหลื่อม พอจะเทียบได้กับงานในสุโขทัย ผมคิดว่ามันเป็นงานในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งมันสะท้อนคติพุทธเถรวาทแบบที่รับลังกาโดยตรง ในช่วงที่พอพญาลิไทขึ้นครองราชย์แล้วไปอยู่ที่สุโขทัยนะครับ พุทธเถรวาทแบบลังกาโดยตรงอ่ะมันก็จะเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น อย่างพระมหาเถรศรีสัทธาท่านก็ไปบวชที่ลังกาถูกไหมครับแล้วก็กลับมาเผยแพร่พระพุทธศาสนาในช่วงปลายรัชสมัย อันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าพุทธเถรวาทแบบลังกาโดยตรงอ่ะมันจะค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะฉะนั้น เจดีย์ทรงระฆังแบบนี้แบบอ้วนเตี้ยป้อมแล้วก็มีการก่อเหลื่อมจนกระทั่งมันคล้ายๆกับมาลัยเถาของอยุธยาเนี่ย ผมคิดว่ามันก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาทางช่องนี้ก็ได้ ผมเดินอ้อมไปเลยได้ไหม จะได้ไปถึงตัวองค์เจดีย์เลย ที่จริงท้ายวิหารมันจะมีมณฑปนะครับ แต่ว่าผนังมันพังเหลือแค่เฉพาะตรงนี้ มณฑปนี้ยังมี คิ้วบัวอยู่ข้างบนแล้วก็มีเสาหลอกอยู่ โอ้เจดีย์องค์ใหญ่มาก สร้างอยู่บนฐานเขียงสองชั้นนะครับแล้วก็ตัวองค์ระฆังเนี่ยมี ฐานที่เป็นบัวถลาสามเส้นอยู่ มันเดินประทักษิณได้สองชั้น แบบชัดเจนเลยนะ อันนี้เป็นชั้นล่าง แล้วก็อันนี้เป็นชั้นบน ขอบของบัวถลามันหนามากเหมือนกับวัดเจดีย์เอน แล้วมันก็อยู่ชิด กับฐานเขียงล่างเลย เหมือนวัดเจดีย์เอนนะครับ มองเผลอๆคล้ายๆเป็นฐานเขียงเลยตรงเนี้ย ที่จริงมันเป็นส่วนหนึ่งของบัวถลานะครับแต่มันหนามาก อันนี้เป็นส่วนชั้นที่หนึ่ง ตรงนี้เป็นส่วนชั้นที่สอง แล้วก็ที่ทลายไปคือส่วนชั้นที่สาม ทางด้านหลังมันมีคนขุด เข้าไปนะครับแล้วข้างในมันทำให้เห็นว่ามันเป็นโพรง คือมันไม่ได้ก่อตันแต่ว่ามันก่อเป็นโพรง ที่จริงในอยุธยามันก็จะมีเจดีย์วัดแก้วฟ้านะครับที่มันก็จะมีโพรงข้างในอย่างเงี้ยเหมือนกัน แล้วก็ก่อด้วยแรงแบบนี้เหมือนกันด้วย เป็นบัวปากระฆังที่มันตกลงมาเนาะ ตรงนี้จะเป็นท้องไม้นะครับที่มันเป็นปูนปั้น ส่วนนี้จะเป็นการก่อลาดหรือว่าเป็นบัวลาดแต่ว่าขอบมันจะหนามาก นี่เป็นชั้นที่หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นบัวลาดชั้นที่สอง มีทั้งหมดสามชั้นนะครับ ตรงนี้จะชี้ให้เห็นว่ามันใช้การก่อยื่นถ้าดูจากก้อนนี้จะเห็นชัดนะครับเขาตัดแรงมาเป็นก้อนยาวๆแล้วก่อยื่นออกมาก่อน มันจะต้องใช้แรงที่มันตัดยาวแล้วก่อยื่นออกมาเนี่ยถึงสามก้อนทีเดียวนะ มันช่วยกันทำให้มันเป็นคานรับน้ำหนักนะครับ แล้วจากสามก้อนนี้มันถึงก่อลาดเข้าไป เจดีย์วัดเขาใหญ่บนเนี่ยองค์ระฆังมันจะทรงสูงมากเลย แล้วก็บัวถลามันจะชิดกับพื้นแล้วมันถ่างมาก ทำหน้าที่เป็นฐานรองรับองค์ระฆัง ไม่ใช่แค่ส่วนประดับขององค์ระฆังเฉยๆนะครับพอจะเทียบได้กับที่วัดอุโมงค์เชียงใหม่ อันนั้นที่จริงมันเป็นบัวคว่ำบัวหงายนะแต่ว่าบัวคว่ำใหญ่บัวหงายเล็กมันก็จะคล้ายๆกับองค์นี้แหละ นะครับแล้วที่นี่ยังเทียบได้กับที่วัดเจดีย์เอนด้วย เจดีย์รุ่นนี้ผมมองว่ามันเป็นเจดีย์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่พญาลิไทยนะครับ ยังรับอิทธิพลพุทธเถรวาทผ่านมอญนะครับ วัดเจดีย์เอนศรีสัชนาลัย บัวถลายังทำหน้าที่เป็นฐาน ก็มีฐานเขียงก่อน วัดเขาใหญ่บน มีฐานเขียง แล้วก็ตามด้วยบัวถลาสามชั้นหนึ่ง สอง สาม วัดเขาสุวรรณคีรี องค์ระฆังยังดูเป็นทรงกระบอก บัวถลาสามชั้นยังดูว่าทำหน้าที่เป็นฐานมีซุ้มสี่ทิศ แล้วก็มีชุดฐานเขียงทำเป็นชั้นลดหลั่นเหมือนกับคติเขาพระสุเมรุ วัดช้างล้อมศรีสัชนาลัยเนี่ยเหมือนเอาเจดีย์ทรงเนี้ยมาปรับให้เป็นเจดีย์ช้างล้อม อันนี้เขาขุดเมื่อตอนปีสามสิบนะครับเชื่อว่าอยู่ช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ประมาณช่วงต้นรัชสมัยของพญาลิไทย รายงานการขุดค้นเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยกรมศิลป์ มีหลุมขุดค้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้มันเป็นเชิงเจดีย์นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดินมาทักษิณรอบองค์เจดีย์ ที่ตัวเจดีย์มันมีการขุดเป็นหลุมขนาดใหญ่ แล้วก็ถมลูกรังลงไปแล้วก็เกลี่ยลูกรังอ่ะ ให้มาที่ตรงทางทักษิณโดยรอบทั้งสี่ด้านด้วยเสร็จแล้วก็ใส่ทรายลงไปด้วยข้างบน ก็โดยภาพรวมก็เลยทำให้ กำหนดอายุคร่าวๆว่ามันน่าจะเป็นช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า เพราะว่ากิจกรรมใช้พื้นที่ตรงนี้มันพบเศษเครื่องถ้วยหยวน กำหนดอายุประมาณสักครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหลุมขุดค้นนะครับ มองไปทางทิศใต้ก็จะเห็นได้ว่าเขาขุดเป็นหลุมเลยนะครับเนี่ยคือขอบของดินลูกรัง แล้วก็อันนี้เป็นชั้นทับถม มีชั้นที่เป็นกิจกรรมใช้พื้นที่มาก่อนนะครับในช่วงครึ่งหลังพุทธศตวรรษที่สิบเก้า แล้วถึงมีชั้นลูกรังแล้วก็ทรายที่มันถูกเกลี่ยเข้ามาในช่วงที่มันสร้างเจดีย์ปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า วัดสวนดอก ถ้าตัดพวกเจดีย์รายพวกนี้ออกไปก่อนนะครับเหลือแต่ฐานเกลี้ยงๆกับตัวเจดีย์จะเห็นได้ว่าทรงพื้นฐานมันก็เหมือนกับที่วัดเขาใหญ่นั่นแหละคือมีฐานเขียง ทำเป็นเหมือนเขาพระสุเมนก่อนสองชั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ที่จริงฐานเขียงชั้นนี้มันต่ำกว่านี้นะพอดีพื้นนี่ก็ถมขึ้นมา ถัดจากฐานเขียงขึ้นไปก็จะมี ตัวลวดบัวสามชั้นแล้วก็รับองค์ระฆังที่ค่อนข้างเป็นทรงกระบอก บัวถลาสามชั้นนั้นมันถูกปรับ ให้เป็นบัวคว่ำบัวหงายสามชั้นแทนเพราะว่ามันเป็นศิลปะล้านนานะครับ แต่ว่าสิ่งที่มันยังมีเค้าอยู่ก็คือการทำชุดฐานชั้นลดหลั่นเนี่ย สองชั้น แล้วก็มีกรุพระธาตุอยู่ข้างใน เสร็จแล้วก็มีองค์ระฆังที่มันเป็นกึ่งทรงกระบอก วัดสวนดอกเนี่ยมันมีประวัติว่าสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ โดยพระสุมนเถระ พญากือนาเนี่ยอาราธนามาจากสุโขทัย ท่านอยู่สุโขทัยศรีสัชนาลัยมาก่อน นะครับ เจดีย์รุ่นนี้ผมมองว่ามันเกิดขึ้นในช่วงที่พญาลิไทนะครับ ยังรับอิทธิพลพุทธเถรวาทผ่านมอญ ยกตัวอย่างเช่นพระสุมนเถระนะครับก็เป็นพระมอญแต่ว่าก็บวชจากสำนักอุทุมพรคีรีซึ่งเป็นสำนักของลังกา เสร็จแล้วจากมอญเนี่ยท่านก็มาบวชต่อเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับพระยาลิไทอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นสุโขทัยในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้านะครับผมคิดว่ามันเป็นสังคมที่เป็นพุทธเถรวาทก็จริงแต่ว่ามันเป็นเถรวาทลังกาผ่านมอญนะครับ แล้วมันก็สัมพันธ์กับล้านนาด้วยล้านนาเนี่ยเขาก็รับพุทธเถรวาทผ่านมอญเนี่ยมาตั้งแต่ในสมัยพญามังรายแล้วใช่ไหมครับ ที่จริงอ่ะเขาว่ากันว่าพ่อขุนรามคำแหงอ่ะ ก็รับจากพญามังรายด้วยเพราะมันจะมีพระพุทธรูปที่มันมีชายจีวรสั้นอ่ะอยู่ที่สุโขทัยด้วย แต่ว่าผมยังไม่มีหลักฐานมากพอนะครับในแง่ของเจดีย์ทรงระฆัง เพราะฉะนั้นเจดีย์ทรงระฆังองค์นี้ผมก็ขยับให้มันเป็นช่วงต้นพญาลิไทหรือว่าก่อนพญาลิไทเล็กน้อยยังไม่กล้าที่จะให้อายุไปถึงในสมัยพ่อขุนรามคำแหง
เจดีย์วัดเขาใหญ่บนเนี่ยนะครับ เคยได้คุยกับอาจารย์ศาสตราจารย์ดรเชษฐ์ ติงสัญชลี ท่านก็มีความเห็นเหมือนกันว่าไอ้ลักษณะเจดีย์ที่ ตัวฐานที่รองรับองค์ระฆังเนี่ยนะครับ มันยังยืดสูงอยู่คือยังไม่พัฒนาไปเป็นบัวถลาแหละ นะครับมันน่าจะเป็นเจดีย์ที่มีความเก่าในยุคต้นๆก่อนที่จะพัฒนาจนกระทั่งไอ้ฐานตรงนี้ถูกยุบกลายเป็นส่วนของบัวถลาสำหรับเจดีย์ในยุคหลังๆ
ก็โดยสรุปนะครับที่วัดเขาใหญ่ล่างกับบนเนี่ยมันต่างกัน ล่างเนี่ยเจดีย์มันอ้วนเตี้ยป้อมเหมือนกับเป็นเจดีย์ทรงระฆังแบบลังกาที่นิยมในช่วงพุทธศตวรรษที่ยี่สิบรับโดยตรงเหมือนกันกับที่สุโขทัย แต่ว่าถ้าเป็นบนเนี่ยมันเป็นระฆังทรงสูงแล้วก็บัวถลาห่าง คล้ายกันกับที่วัดอุโมงค์ผมคิดว่ามันเป็นลังกาผ่านมอญนะครับ แล้วก็นิยมในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า เพราะฉะนั้นสององค์เนี้ย มันสะท้อนถึงภาพการเปลี่ยนแปลงทางสังคมของสุโขทัยฮะในช่วงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้าถึงยี่สิบ ช่วงที่พญาลิไทยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์จนกระทั่งไปถึงขึ้นครองราชย์แล้วก็ไปอยู่ที่สุโขทัย สังคมสุโขทัยเองเนี่ย ที่จริงยังมีอะไรหลายอย่างนะครับที่เราต้องการทั้งจารึกแล้วก็ศิลปกรรมเนี่ยเข้ามาประกอบกัน เพื่อทำให้ภาพของสังคมเนี่ยมันกระจ่างขึ้นแล้วก็ต้องอาศัยคนรุ่นหลังนะครับช่วยกันสืบค้นต่อหลังจากนี้ไปด้วย